สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำกังหันลมจากกระป๋องน้ำอัดลมสวยๆแบบนี้นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมกระป๋องน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการตัดค่ะ นี่นะคะ ตัดด้านบนนะคะ ตรงขอบตรงนี้พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดเล็มขอบด้านบนนะคะ ให้เรียบๆนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราตัดด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อ้อมก็จะทำการตัด ลงมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ตามรอยแบ่งครึ่งเลยค่ะ นี่นะคะ ตัดจนมาถึงขอบด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดออกมาค่ะ ตัดให้รอบกระป๋องเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กับแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการดัดให้ตรงค่ะ โดยที่เราจะหมุนย้อนมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หมุนย้อนมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้กับแผ่นตรงแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดด้านในนะคะ นี่ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการวัดนะคะ ให้ได้ขนาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เราก็จะวัดให้ได้ขนาดนะคะ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ วัดลงมาเลย นี่ค่ะ แล้วเราก็ตัดตามรอยที่เราวาดเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แผ่นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการวาดเส้น แบบนี้นะคะ แล้วเราก็วาดอีกเส้นหนึ่งตัดกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการเจาะรูตรงกลางค่ะ นี่นะคะ พี่อ้อมก็จะใช้ตะปูนะคะ เจาะเข้าไปตรงกลางเลย นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วค่ะ พี่อ้อมก็จะทำการวัดออกจากจุดกึ่งกลางนะคะ ออกมา หนึ่งเซนครึ่งนะคะ นี่นะคะ วัดออกจากจุดตรงกลางตรงนี้ค่ะ วัดออกมา หนึ่งเซนครึ่งนะคะ เราก็วัดเหมือนกันทั้งหมด สี่เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราได้จุดตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ตัดตามเส้นตรงนี้มาเลยค่ะ โดยจะให้ตัดมาถึงตรงจุดที่เราติ๊กไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดทั้งหมดสี่มุมเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราตัดทั้งหมดสี่มุมเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการเจาะรูนะคะ นี่นะคะ ให้ยึดฝั่งซ้ายเป็นหลักนะคะ พี่ออมจะเจาะฝั่งซ้ายนะคะ นี่นะคะ สำหรับแผ่นนี้นะคะ พี่ออมจะเจาะ ที่มุมฝั่งซ้ายแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้รูแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะหมุนมาเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นที่สองนะคะ เราก็จะเจาะที่มุมซ้ายเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ต่อไปเป็นแผ่นที่สามนะคะ เราก็เจาะมุมซ้ายเหมือนเดิม ต่อไปก็เป็นชิ้นที่สี่ค่ะ เราก็เจาะมุมซ้ายเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเจาะทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการประกอบเข็มหมุดเข้าไปนะคะ นี่นะคะ เราก็จะจับสองชิ้นแรกมาประกบกันก่อนแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เสียบเข็มหมุดเข้ามาเลย นี่นะคะ เราก็จับชิ้นที่สามค่ะ ประกอบเข้ามา ต่อไปก็เป็นชิ้นที่สี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ เสียบเข้ามาตรงกลางที่เราเจาะไว้นะคะ แล้วก็กดลงมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะพี่อ้อมก็จะใช้แผ่นฟิลเตอร์นะคะ ตัดให้มีขนาดเล็กประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะประกอบเข้ามาเลย เพื่อที่จะปิดล็อกด้านหลังนะคะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะพี่อ้อมก็จะทำการติดกาวร้อนเข้าไปค่ะ เพื่อยึดให้สองชิ้นนี้ติดกันนะคะ นี่ค่ะเราก็หยอดเข้าไปตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้กาวแห้งสักครู่นะคะ นี่นะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ เราก็จะนำแบบนี้นะคะ อีกสองชิ้นมาติดค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวใบพัดนะคะ ติดกับด้ามนะคะ เราก็จะใส่เข้าไปอีกสองชิ้นนะคะ เราก็ทากาวเข้ามาก่อนเลย นี่ค่ะ แล้วเราก็ติดไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการประกอบไปกับด้ามนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ พี่ออมก็จะใช้เป็นหลอดนะคะ เราก็ทำการเจาะรูให้มีขนาดใหญ่กว่าเข็มหมุดนะคะ เพื่อที่จะได้หมุนสะดวกสะดวกนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วค่ะ พี่ออมก็จะนำฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ชิ้นเล็กๆนะคะ มาติดล็อกอีกหนึ่งชั้นนะคะ ด้านหลังค่ะ เพื่อเวลาหมุนนะคะ จะได้ไม่หลุดค่ะ นี่ค่ะ เราก็ดันมาให้ติดกับหลอดเลยนะคะ แล้วก็หยอดกาวล็อกหนึ่งชั้นค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จัดให้เข้าที่เล็กน้อยนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบพัดจากกระป๋องน้ำอัดลมสวยๆแบบนี้นะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด